สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็พบกันอีกแล้วนะคะกับปอยเต้นรถ MC เก้าสิบเก้า อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปอยมีรถนี้เลยนิสสันนาวาร่าสาวกนิสสันนาวาร่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเพราะว่าตัวนี้ได้ตัวท็อปเลย EL เกียร์ธรรมดาตัวยกสูงนะและที่สำคัญราคาจับต้องได้นะคะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะอ่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนอกสนใจอยากจะทักมาสอบถามข้อมูลนะคะหรือว่ารุ่นอื่นๆนะคะก็ศูนย์ แปด ห้าค่ะ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้านะคะเรามาชมรอบๆคันกันเลยค่ะนะคะสำหรับนิสสันนาวาร่านะคะตัวนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบ นะคะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นี่นะคะนี่เลยค่ะตัวท็อปสุดนะคะเขาก็จะมีกล้องมองรอบทิศทางนะกล้องหน้าบางท่านบอกว่ามันอยู่ตรงไหนกล้องหน้าอาก้มลงมานิดนึงนะคะนี่เลยค่ะตรงโลโก้นะคะเขาก็จะมีกล้องหน้ารถให้นะคะ คือตัว EL นะคะเขาจะมองรอบทิศทางเลยไม่ว่าจะเป็นซ้ายก็มีขวาก็มีนะคะลูกค้านี่เลยค่ะมาดูในตรงกระจกซ้ายนะคะกระจกด้านซ้ายก็จะมีกล้องนะคะตัวนี้ นะคะโอ้โห นะคะปี สองพันยี่สิบ ราคานะคะเปิดราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรีบๆเลยตอนนี้ใช้โปรโมชั่นออกรถ เก้า บาทแล้วก็ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าขาคันคาริเบอร์โอ้โหราคาหลัก สี่แสน เท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนอกสนใจนะคะกลัวว่าเอกสารตัวเองจะจัดยากนะคะเอออย่างเงี้ยไม่มีคนค้ำเนี่ยสามารถออกได้ไหมออกง่ายมากเลยนะคะลูกค้าทักมาสอบถามได้เลยนะคะเอกสารในการจัดไฟแนนซ์สำหรับพนักงานบริษัทก็มีสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังหกเดือนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนง่ายนิดเดียวค่ะลูกค้านะคะง่ายนิดเดียวดูกล้องหลังก็มีตัวนี้เออนะคะเห็นไหมนะออปชั่นล้นๆนะคะแล้วก็คุณได้ราคาไม่ถึง ห้าแสน นะคะอ่ะรอบๆคันเลยนะสีบรอนซ์เนี่ยเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายที่สุดนะคะลูกค้าในบรรดาสีรถเพราะว่ารอยขีดข่วนลูกค้าแทบจะมองไม่เห็นร่องรอยเลยนะคะอ่ะพร้อมหรือยังพร้อมที่จะไปดูภายในกันหรือยังอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูภายในให้ดูนิดหนึ่งนี่คันนี้นะคะมากุญแจมาสองดอกเลย smart keyless นะคะแล้วที่สำคัญนะมีชิปรหัสนะคะเขาเรียกว่ารหัสเอาไปทำกุญแจที่ศูนย์นะคะอ่ะ เปิดออกมา อันนี้ล็อกนะคะอันนี้เปิดเออนี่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 แม่ลูกค้า ข้างในเนี่ยบอกเลยกลิ่นมันหอมใหม่นะคะกลิ่นของใหม่เหมือนขับออกมาจากโชว์รูมนะคะแล้วมาจอดที่ร้านของเรานะคะเพราะรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ นะคะอ่ะเบาะกำมะหยี่นะคะตัวนี้เป็นเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะนี่เบาะเบาะเอ่อตรงรุ่นเขาเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนิดนึงนี่ นะคะเออตรงเอ่อข้างหลังแคบนะคะ ลูกค้าเขาพัฒนาแล้วนะคะรถปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ขึ้นไปนะคะเบาะค่อนข้างจะกว้างนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ใหญ่นะคะก็สามารถนั่งสะดวกสบายไม่ไม่ติดเข่าถ้ารุ่นก่อนๆนะคะ รุ่นปีเก่าๆเนี่ย แคบนิดนึงนะคะเออนั่งนั่งไม่สบายเลยแหละนะคะอ่าเราไปดูนะคะในส่วนของนี่ข้างหน้าโอ้โหลูกลงลูกเล่นมันเยอะจริงๆนะคะ วันนี้พูดไม่หมดแน่นอนนะคะ แต่ว่าอยากให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีโอกาสเดินทางมาที่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ แวะมาสักนิดนะคะร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า เนี่ยนะคะอ่ะคันนี้ก็จะเจอรถตัวจริงๆเลยนะคะ กับ Navara Caliber EL นั่นเอง มาพร้อมด้วยเลขไมล์โอ้โห แม่เขาขับอะไรเนี่ยสี่หมื่นกิโลเองนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะก็มากับเกียร์ธรรมดาเนี่ยลูกเล่นลูกลั่นอ่ามีหมด cruise control multifunction โอ้บลูทงบลูทูธมีหมดค่ะลูกค้านะคะอ่ะแจ้งราคานิดนึง นี่ราคาเขาขายแค่นี้นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อสดนะคะ เราก็ขายราคานี้เราฟรี แวต ให้ด้วยนะคะ ฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ แต่กรณีลูกค้าที่อยากจะดาวน์ เก้า บาท ไม่มีงบดาวน์ คุณจะผ่อนเดือนละ เก้าพัน นะคะ อันนี้ แปดสิบสี่ งวด คุณไม่จำเป็นต้องเอา แปดสิบสี่ งวดก็ได้นะคะ บางท่านบอกว่า เอ้ย ระยะยาว ฉันไม่อยากผ่อนระยะยาวนะคะ ระยะสั้นก็ได้ค่ะ สามถึงเจ็ด ปีนะคะ เลือกเอาเลยนะคะ มา มาดูหัวใจหลักของ รถนะคะ ไม่ว่าจะเออบางคนบอกโอ๊ยข้างนอกสวยกิ๊บแล้วห้องเครื่องนี่ไม่สวยแน่นอนอ่ะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ นะ นี่เลย โอ้โห ลูกค้าขา นะคะ อยากจะให้มาชมตัวจริงๆจังเลยนะ นี่คือในกล้องโทรศัพท์นะ ยังใหม่ยังกริปขนาดนี้ แล้วตัวจริงลูกค้าจะเปิดฝากระโปรงออกมาลูกค้าจะบอกว่าโอ้โห นี่คือรถป้ายแดงใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะลูกค้าเป็นรถมือสองที่คัดเกรดจริงๆคัดนะคะแต่รถที่มีคุณภาพนะคะ รถสวยๆมันไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆนะคะ ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกันนะคะ นี่คือมาตรฐานของ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะที่คัดรถมาให้ลูกค้าแล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าอย่าลังเลนะคะ เห็นแล้วนะคะ อยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงๆนะคะ ร้านของเราอยู่ถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีค่ะเขาชื่อร้าน เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ถ้ามาไม่ถูกก็กิงกังมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดห้า ค่ะ ห้าห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่ห้า สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปอยขอฝากรถนิสสันนาวาร่าตัวคาลิเบอร์ EL ในปี สองพันยี่สิบ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดพูดเร็วเกินไปยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สามารถติดชมนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ